เฮ้ยมีสาวมาให้ของผมโอ้โห นี่ได้อะไรมาเนี่ยวงกลม <laughs> ไอ้นี่เป็นผลไม้ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็เอ้ยมีคนให้สัตว์เลี้ยง F10 โอ้โห เบลเลอร์ของดีก่อนหน้านี้เขาก็ให้ผมมา 200,000 กว่าแล้วนะดูเงินผมดิขอบคุณครับสาวน้อยขอบคุณอีกรอบสองสาวที่น่ารักมากๆเลยนะครับเห็นผมไม่มีสักบาทตอนเริ่มเกมมาปุ๊บได้ตังค์มาเฉยเลย 200,000 กว่าเอาละครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Grow a Garden map นี้จะเป็นการปลูกสวนของคุณเองแล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์จากร้านค้ามาปลูกแล้วก็ขายไปเรื่อยๆแล้วก็มีการตกแต่งอะไรแบบสวนของเราด้วยนะครับเก็บเงินซื้อของเข้าทำสวนทำฟาร์มอะไรแบบนี้เลยเห็นคนเล่นกันเยอะมากก็เลยอยากจะลองเล่นกันบ้างนะครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม Nui Mugen ได้เวลาไปขายของครับโอ้ขายของได้มาเยอะแยะเลยกดขายจึ๊บ กดจึงหนึ่ง เฮ้ย1,200,000โอ้โห ได้มาโคตรเยอะ เป็น1.6 ล้านแล้วผมซื้อได้แบบคือเริ่มมามันไม่มีสักบาทใช่ไหมต้องแบบขายแล้วก็ปลูกขายแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆใช่ไหมรวยตั้งแต่แรกเลยเฮ้ยเดี๋ยว นี่น้องสาวให้ผมอีกแล้วเหรอเม็ดพริกเคลือบอะไรเนี่ยอ๋อเพิ่มเพื่อนด้วยขอบคุณครับ รับไปเลยนี่ ขายมันโอเคครับน้องสาวจัดไป ขาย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 ไปเลยได้เท่าไหร่วะคราวนี้2.4 ล้านโอ้โหเป็น4 ล้านเรียบร้อยครับ ให้เงินทำทุนประมาณ4 ล้านใจดีจังนะน้องสาวขอบคุณมากเลยโอ้โห แต่เขามีหลายล้านอยู่แล้วเขาคงไม่เป็นอะไรเราซื้อของได้แม่งทุกอย่างแล้วครับคราวนี้เริ่มทำทุนได้แล้วโอ้โห ตอนนี้เริ่มใหม่ที่ไม่ได้0 บาทอีกต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมมี 4,450,000 ไปแล้วนะครับโอ้โห เริ่มมาแบบมีคนใจดีเนี่ยผมก็ปลูกมาระดับนี้แล้วนะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้คือไม่ได้อัดคลิป ยังมีด้วยนะเนี่ยมันยังปล่อยได้3ตัวไงคุณผู้ชมอันนี้ไม่น่าจะใช่ของแรนะครับที่เขาให้มาแล้วเขาก็ให้อันนี้มาหรือเปล่าไม่รู้นะผมจำไม่ได้ละเอามาย้ายต้นไม้อะไรแบบนั้นเนาะผมปลูกอันนี้มะเขือเทศบ้างอะไรบ้างสีทองแล้วยังมีของขายฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นการซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกแล้วก็ขายเมล็ดพันธุ์มาขายผลไม้พวกนี้แหละคุณผู้ชมแล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นซื้อของมาเข้าฟาร์มอะไรแบบนั้นนะครับมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเงินให้เราด้วยนะมีคนให้มานี่น้องเต่าเต่าหรือเปล่าวะ ที่มันตัวอะไรวะแท้ตุ่นหรือเต่าวะ แล้วก็อันนี้มดปะเนี่ย มดแล้วก็เป็ดน้อยคอยใจจริงๆผมเพิ่งมาเล่นผมยังไม่รู้ความสามารถพวกนี้เลยเก็บของ อันนี้ของไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับที่ผมปลูกแต่มันเริ่มสูงแล้วดูดิอันนี้แม่งสูงเฉียดฟ้าเลยต้องปลูกแบบต้นที่มันอันนั้นด้วยนะ ต้นที่มันปีนได้อะครับดูสวนฟาร์มคนอื่นสิสวัสดีเพื่อนๆโอ้โห คนแรกมัน 23.2 บี มึงมีกี่ล้านกันเนี่ยครับจริงๆมันมีขโมยของได้ด้วยนะแต่ผมไม่อยากขโมยคือมันสิ่งไม่ดีผมได้ของมาเยอะแล้วเนี่ยมาดูร้านฝั่งนี้กันเลยครับโอ้เอ้ยอันนี้มันเป็นไข่ เพชรเอกนะครับคือจะซื้อเพชรเอกมาสุ่มหรือเปล่ามันมีเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โห โอ้ยแล้วก็มีที่รดน้ำด้วยนะครับไปซื้อมีที่รดน้ำอันนี้ผมมีแล้วนี่ผมมีไปแล้วคือกดปุ๊บมันจะมาร้านขายตรงนี้เลยนะครับเฮ้ยอันนี้มันเพิ่มความเร็วในการเติบโตด้วยคุณผู้ชมแต่อันอื่นผมยังซื้อไม่ได้ซื้อได้แค่นี้ ซื้อได้แค่นี้ที่บัวรดน้ำนี่มันก็น่าซื้อเหมือนกัน 50,000 เร่งการเจริญเติบโตของพืช10ชนิดเหรอพืชของผมมันยังเป็นพืชเริ่มต้นอยู่ไงประเด็นก็เลยมันไม่ต้องเร่งอะไรมากมายนะครับต้องเป็นพืชแบบระดับ 15,000 อะไรแบบนั้นนะระดับโหดๆไปเลยแต่อยากซื้ออันนี้ว่ะเจิบหายไปแล้วคือสัตว์เลี้ยงเขาให้ผมมาเยอะมากเลยครับตัวซ้ำๆกันนะผมก็จะขอลองขายไปว่าจะได้กี่บาทลองขายหน่อย จืบ ไอวอนเฮ้ย600,000โอ้โห นี่กูเพิ่งรู้นะเนี่ยสัตว์เลี้ยงเป็นราคา600,000เลยเหรอวะผมมี5 ล้านแบบ ที่ไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้แล้วสัตว์เลี้ยงอันนี้50,000แล้วที่เขาให้มาระดับ600,000พวกนี้ อะไรครับเนี่ยโหดเกิน อยากจะลองสุ่มพวกนี้ดูอ่ะมันจะได้อะไรบ้างวะลองเจิบเอาไปเป็นกาชาซะเลย เอกนี่ สามารถวางสิ่งนี้ได้เฉพาะในฟาร์มของคุณเท่านั้นใช่ไหม จึ๊บวางดิครับโอ้โห9 นาทีเลยเหรอ มึงกว่าจะได้อ่ะเนี่ยหรือไม่ก็ต้องเติม Robux นะครับข้ามไปผมไม่ได้รวย Robux ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวร้องเพลงอ๋อมาฟักให้ น้องเป็ดมาฟักให้เราเหรอมันลดเวลา cooldown ซื้อทานตะวันมาดอกละพันหน่อยเป็นไงล่ะดอกละพันดอกละพันไปเลยเอามาตรงนี้ใกล้ๆฟาร์มเรายังมีนิดเดียวอยู่เลยคุณผู้ชม ยังไม่มีอะไรเลยถ้าอยากจะแบบขายของอันนี้ได้ไหมซื้อของแบบกากๆมาแบบเอาไว้เยอะๆก่อนนะเนาะเนี่ยซื้อมาให้หมด อันนี้เหรอ600ทำทุนหน่อยอะ จะได้แบบมีฟาร์มใหญ่ๆแต่พี่ของกากทั้งนั้นเลย ของยังไม่ดี เราเป็นนักทำฟาร์มในตำนานที่พึ่งทุนคนอื่นทุนตัวเองไม่มี ปึ๊บโหเราปลูกเอ้ยมันจะมีของดีผุดขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะครับโอ้หมดแล้ว ไปยากขึ้นแล้วเรามีฟาร์มที่ใหญ่โตมโหฬารขึ้นแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ มาดูตอนมารีอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะตอนนี้ก็มีโอ้ยมี 6,000 เกิดขึ้นแล้ว 6,000 6,000 แล้วก็800เอามา400เอามา ทำทุนหน่อยตอนแรกเราก็ต้องขายเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับก็จะรวยโอ้โหดีนะเราโชคดีมีสาวน้อย2คนมาช่วยเหลือเรา ไม่งั้นแม่งต้องไล่ปลูกแบบโคตรนานบอกเลยเจิบเจิบนี่หมดเรียบร้อย จริงๆเราขายสัตว์เลี้ยงได้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่อยากจะขายแล้วเฮ้ยน้องมาฟักให้เราอีกแล้ว อ๋อลดไป25 วิเหรอ ดีนะสัตว์เลี้ยงเอ้ยอะไรบรรยากาศเป็นอะไร นี่มันหนังผีโอ้โหเฮ้ยหิมะ หิมะมาครับคุณผู้ชมหิมะมันจะทำอะไรเนี่ยน้ำค้างแข็งเพิ่มความเร็วในการเติบโต 50% โอกาสได้รับผลไม้แช่เย็นและแช่แข็งสูงขึ้นเฮ้ยมันใช่ของที่ขายแพงขึ้นใช่ปะ ไอ้ตรงเนี้ย ผมเพิ่งจะรู้ว่าไอ้ที่เหลี่ยมๆนี่มันเป็น ผลไม้แช่แข็งใช่ไหมที่เราได้มามันก็เลยขายแพงขึ้นหรือเปล่าแช่ให้ผมหน่อยแต่ผมมันของกากอยู่เลย <laughs> ประเด็น ของยังกากอยู่เลย แล้วมันปีนไม่ได้ด้วยโอ้ยปีนได้ละโอ้โหแล้วบ้านคนอื่นแบบอะไรวะเนี่ยมันอลังการจังอะ คือมันอะไรอะ อลังการขนาดนี้เลยหรือว่าโอ้โห โคตรโหดมาให้ผมสักผลหนึ่งได้ไหมนี่ น่าจะรวยโคตรเร็วเลยนะครับได้มาผลหนึ่งนี่เราเป็นสายฟรีที่ได้ตังค์มาแล้วแท้ๆเฮ้ยไข่ในที่สุดก็มาแล้วครับ จึ๊บ หมา อยากรู้ว่าขายได้เท่าไหร่อะครับ ซื้อมา 50,000 ขายได้ 7,000 ว้า เฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม มันมีของ2.5 ล้านมาให้เราซื้อแล้ว อ่ะ ลงทุนมีความเสี่ยงสูงการลงทุนมีความเสี่ยง ก่อนลงทุนคุณต้องศึกษาให้เต็มที่ก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ยของดีเอาไว้ตรงไหนดีวะ เอาไว้ตรงนี้ละกัน อันนี้เอาของนี่ไปข้างๆเลยนี่ไงอันนี้โอ้โหกว่าจะโต 1% อันนี้ <laughs> กว่าจะโตแม่งโคตรเนินเลย ตังจาก4 ล้าน 5 ล้านเหลือ2 ล้าน 5แต่เราต้องลงทุนนะครับไม่งั้นเราจะไม่รวยเลยนะคุณผู้ชมดีที่มันแบบรีให้แบบของดีอะ รีของดีแบบนี้ก็จัดมาดิน้องสาว รีแบบของเยอะมาผมได้แค่ 15,000 สูงสุดเลยรอบที่แล้วอ่ะคือมันก็ได้ไอ้ต้นพวกที่สูงๆนั่นแหละไอ้ 15,000 อะไรทั้งหลายอะไร 8,000 อะไรพวกเนี้ย อันนี้ได้2 ล้าน 5โอ้ยรอโตเลยเอาอันนั้นมาฉีดดีกว่า ซื้อของอะไรพวกนี้มา ซื้อของมา ซื้อของเอ้ยฝนตกอ่ะ คืออะไรอ่ะฝนตกเลย ฝนตกมันก็อุดมสมบูรณ์เอ้ยนี่ 17% แล้วเนี่ยที่ซื้อมา10,000 กว่าบาทเอ้ยไม่ใช่ล้าน อันนี้ 17% แล้วนะครับที่ซื้อมา2.5 ล้านนี่อยากจะดูเหมือนกัน 19เฮ้ยฝนตกแล้วขึ้นไวว่ะ แล้วต้นมันเป็นเหลี่ยมแบบนี้เป็นไม้คราฟหรือไงวะเนี่ย โอ้ยมีคนปีนต้นไผ่ เดี๋ยวนะเราไม่มีต้นไผ่สักอันเลยอะ ในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างหรือในกระเป๋าเรามีจืบ อันนี้ เฮ้ยอ๋อวางไว้ให้มันโตเร็วๆนี่ไงจัดปะ ทำให้แม่งโตเร็ว รดน้ำอ่ะรดน้ำได้ปะวะ <laughs> รดน้ำรดน้ำโตเร็วๆนะน้องโอ้โหเดี๋ยว มึงโตขนาดนี้เร็ว รดน้ำโตเร็วๆน้องสาว โหยไปแท่นเหยียบได้ด้วยอันนี้ ไอ้ราคา2.5 ล้านเนี่ยมันจะมีผลอะไรออกมาผมยังไม่รู้เลยเพิ่งมาเล่น ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยเฮ้ยขอเก็บสัตว์เลี้ยงสักตัวไหมเอาตัวนี้ออกไปก่อน จึ๊บแล้วก็ เฮ้ยผลไม้มันเริ่มออกมาแล้วคุณผู้ชมไอ้ต้น2.5 ล้านเนี่ยผมต้องเก็บไว้ไอ้ต้นนี้แล้วมันกลายเป็นรูปอะไรเราตัดแต่งให้มันเป็นรูปหมาได้ไหม <laughs> ตัดไปไงเป็นรูปหมาไปเลย แล้วเก็บเกี่ยวก่อนเก็บเกี่ยวอันอื่นนะ เก็บ โอ้โห มีเป็นล้านขายได้เท่าไหร่อยากรู้ อันอื่นมันของถูกอะครับ ไม่ค่อยอะไรมากมายหรอกเนาะ เดี๋ยวเราค่อยตุ้ยเดี๋ยวเราค่อยมาแบบแงะแล้วก็เอาของแพงๆอะใส่เข้าไปเรื่อยๆเลยอุ้ย เต็มเลยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยโละแล้วก็ทำฟาร์มใหม่หาทุนนะครับตอนนี้แม่งจนแล้วตัวผมเริ่มจนเอ้ยมันขึ้นมาแล้วแล้วขึ้นมาขาวน้ำตาลขาวน้ำตาลอะไรมึงเนี่ยอ๋อของดีบ้างของแรบ้างของไม่แรบ้างอะไรแบบนั้นเนาะ อุ้ย130,000รอบหนึ่งก็ได้เยอะนะเนี่ยอันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บไอ้ผลที่2.5 ล้านนี่เลยนะเฮ้ยของต้น2.5 ล้านนี่ขายได้แล้วนี่ไงไอ้ผลนี้อยากจะรู้ว่าไอ้2.5 ล้านมันจะดีจริงเปล่าวะ ลองขายก่อนเลยก่อนจะจบ ปึ๊บอยากขายอันนี้ 26,000 ผลเดียวเฮ้ยก็ถือว่าได้อยู่นะต้นมันไม่ได้หายไงมันได้มาเรื่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปทำทุนไปบริหารฟาร์มใน part นี้ก็เป็น part แรกแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะต้องเป็นมหาเศรษฐีในการทำสวนให้ได้เลยถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับเจอกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบาย